สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีมาฝากทุกคนกันเช่นเคยนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีอาจจะได้แนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปเนาะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องเล่านะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกด Subscribe นะคะ การกดไลค์รวมไปถึงคอมเมนต์ดีๆนะคะ ต่างเป็นกำลังใจดีๆต่อกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดู ใน ความรักความสัมพันธ์ วันนี้จะเปิดไพ่ในส่วนความรู้สึกของคุณเนาะ และก็พลังงานความรู้สึกของเขาแล้วกันนะคะ มาเริ่มที่คุณก่อน เก้าดาบ The Hermit เครียดอะไรเนาะ The High Priestess ห้าดาบ The Star คุณอาจจะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ราศีกันหรือราศีกุมก็เป็นได้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็น พลังงานคนที่เกี่ยวข้องกับคุณก็เป็นได้เนาะ ทีนี้ถ้ามองดูนะคะ คุณอาจจะเคยทุกข์ใจในความสัมพันธ์ เสียใจในความสัมพันธ์ คิดมากวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ ในความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนเนี้ยนะคะ มองว่าคุณกับเขาอ่ะน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์กันมาเป็นระยะเวลา 17 ปี นะคะ มันมีช่วงจังหวะ ที่คุณ รู้สึกว่ามันไม่ไหวอ่ะ นะคะ ใช้เวลาอาจจะ คุยปรึกษากับคนสนิท หรือบางทีอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองแหละ ทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อาจจะหลังแบบพอเข้าปีที่ 9 ประมาณเนี้ยคุณเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเริ่ม ทำให้คุณรู้สึก ทุกข์ใจมีความวิตกกังวล หรือไม่แฮปปี้ในความสัมพันธ์อะนะคะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ แต่คุณก็ให้อภัยนะ ถ้ามองดูแล้วนะคะ คุณให้อภัยเขา เนาะเขาอาจจะกลับมา แล้วคุณก็ให้อภัย เพราะอยากที่จะประคับประคอง ประมาณนั้น มันเหมือนกับทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ คุณก็เป็นคนดูแลตัวเอง พอมาถึงณจุดจุดหนึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานที่บอก กับคุณว่า มันเป็นจุดอิ่มตัวก็เป็นได้นะคะในความสัมพันธ์เนี่ย คุณถึงใช้เวลาคิด แหละนะคะเหมือนคิดชั่งน้ำหนัก ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะตลอดระยะเวลา17ปีเนี่ย คุณมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ซึ่งการชั่งใจของคุณการคิด ทบทวนในความสัมพันธ์ของคุณ มองว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีความทุกข์มากกว่าความสุข เนี่ย มันเป็นพลังงานที่คุณเหมือนแบบยอมรับความจริงอะเหมือนแบบบอกกับตัวเองนะว่าเฮ้ย ยอมรับเถอะว่าความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้มีความสุข ไปต่อ ก็รั้นแต่จะทุกข์ใจ จะยื้อจะฝืนไปทำไมอะไรประมาณนั้นนะคะมันเลยกลายเป็นพลังงานที่แบบแต่ก่อนคุณอาจจะพยายามปลอบใจตัวเองแหละว่ามันต้องดีขึ้นมันต้องกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น มันต้องกลับมาเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เหมือนแรกเริ่มที่รักกันนะคะคุณอาจจะปลอบใจตัวเองมาเรื่อยๆจนมาถึงณวันหนึ่งคุณได้ยอมรับ ความรู้สึกของคุณจริงๆว่ามันไม่ได้มีความสุข หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าทุกข์มากกว่าสุขด้วยซ้ำไปประมาณนั้น มันถึงเป็นพลังงานที่ คุณเริ่มที่จะเนี่ยกลับมาฮิวตัวเองอะนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานตัวนี้มันเหมือนกับคุณชั่งใจว่า คุณเลือกตัวเองเลือกความสุขของตัวเอง มันมีพลังงานที่ซ่อนอยู่ว่าอยากจะจบในความสัมพันธ์นี้ ที่ มันไม่ได้แบบ ให้ความสุขคุณส่วนมากคุณจะทุกข์ในความสัมพันธ์มากกว่าถ้าดูจากข้อความไพ่นะคะทีนี้ถ้าคุณตัดสินใจในพลังงานการตัดสินใจของคุณเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบคิดอะ ว่า ไม่อยู่ต่อไม่ยื้อไม่รั้งอะไรประมาณนั้นเพราะที่ผ่านมาอาจจะเป็นคำปลอบใจตัวเองนะคะมาดูพลังงานของคุณสิ อ๋อคุณอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณ บอกกับตัวเองว่าคุณจะ ออกจากความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ภายในเดือนกรกฎาก็เป็นได้นะคะคุณมีความมุ่งมั่นนะคะถ้าคุณมีพลังงานคุณมุ่งมั่นขนาดนี้ เชื่อเถอะว่าคุณสามารถที่จะ จัดการ หรือเดินหน้าได้นะคะเพราะพลังงาน The Chariot มันเป็นพลังงานที่มีความมุ่งมั่นมุทะลุ เนาะเป็นความที่แบบ พลังงานที่แบบพุ่งไปข้างหน้านะคะทีนี้มาดูในส่วนของเขาคนนั้นสิ สี่เหรียญ หกดาบไปไปกลับกลับ เอา9ไม้เท้า2ดาบ The Emperor เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ถ้ามองดูเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นะ นะคะ คือเป็นในลักษณะที่พอมีปัญหามาทุกครั้งอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนลักษณะที่แบบพูดจาดีกับเขาอ่ะ แต่พอมีปัญหาทุกครั้งอ่ะ บางทีอ่ะ คุณอาจจะแทบไม่ได้ยินคำขอโทษ จากเขาคนนี้เลยก็เป็นได้ ถ้าดูแล้วนะคะ มันมีพลังงานแบบความลังเลไปไปกลับๆระหว่างเขากับคุณ นั่นสื่อถึงว่าถ้าเขามีคนอื่น เขาก็กลับมาหาคุณ ถามว่าคุณให้โอกาสไหม คุณให้โอกาส นะคะ คุณให้โอกาส แต่ในการให้โอกาส ของคุณน่ะ สิ่งที่มันอยู่ในใจคุณก็คือความระแวงแหละ นะคะ ความระแวงที่คุณมีให้กับเขาคนนี้ และความระแวงเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุข ในการที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไป นะคะ มันเป็นพลังงานที่บอกว่า ตัวคุณเองน่ะไม่ได้มีความสุขในความสัมพันธ์นะ แต่คุณก็ปลอบใจตัวเองมาตลอด ว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับใจมาทำให้ความรัก ของคุณกับเขาอะ กลับมาในทิศทางที่มันดีขึ้น จนแล้วจนรอด นะคะ คุณได้รู้ว่ามันไม่มีทางเปลี่ยนเขาได้หรอก คุณก็เลยยอมรับเลยแล้วว่าในความสัมพันธ์กับเขาคนเนี้ย คุณมีความทุกข์มากกว่าความสุข เพราะฉะนั้นพลังงานความมุ่งมั่นมันเหมือนกับ คุณก็หวังว่านับจากวันนี้จากคุณ นับจากวันที่คุณตัดจากความสัมพันธ์กับเขาคนเนี้ย คุณจะเจอความสุขในชีวิตคุณมากกว่านี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ถามว่าตัวเขาเอง ดูพลังงานเขา7เหรียญ ตัวเขาเองนะคะ พลังงานเขาค่อนข้างที่จะยื้อคุณไว้นะ ไม่ปล่อยนะคะ มีโอกาสมีจังหวะที่เห็นคุณใจอ่อน เขาก็พร้อมที่จะวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีกครั้ง คนคนนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่า ถ้าคุณไปจริงๆ เขารู้สึกยังไง ถ้าคุณไปจริงๆ โอ้ เขาก็ช็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณให้โอกาสเขาไง เหมือนเขากลับมา คุณก็ให้โอกาสเขา พอคุณให้โอกาสเขาคุณเองก็ทุกข์ใจซะงั้น เพราะคุณระแวง คุณฮิวพยายามปลอบใจตัวเองมาตลอด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะถ้าคุณไปจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ มันแบบเป็นอะไรที่แบบเขาไม่ทันตั้งตัว นะคะ แต่ถามว่า เขาพยายามที่จะรั้งคุณไว้ แต่การรั้งของเขาอ่ะมันไม่ใช่เพราะ ความรักนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีบางอย่าง ที่ให้ประโยชน์กับเขาบางทีอาจจะสื่อถึงการดูแล หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าพอเขาไปคบกับคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นที่เขาเลือกพอไปกันไม่รอดเขากลับมาก็ยังมีคุณอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณนี่ไง6ถ้วยนะคะ เขาพยายามที่จะกลับมา พูดจาดีๆให้คุณใจอ่อนให้โอกาสเขาแหละคนคนนี้ เนาะ แต่การกลับมาของคุณกับเขาอะ มองว่ามันก็ยังเจอปัญหาเดิมๆ เพราะว่าหนึ่งล่ะคุณเริ่มที่จะ ตัดสินใจจริงจังที่จะไปละเพียงแต่ว่าการยื้อการรั้งของเขาอะเขารั้งเขายื้อคุณ เพราะว่า คุณยังมีประโยชน์กับเขา นะคะแต่การกลับมามันก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะถ้าคุณกลับมาหาเขานะคะนี่ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าดูแล้วเนาะ มันเหมือนกับ คุณยังมีคุณค่ากับเขาอยู่แหละ และเขาก็จะรู้สึกว่าพอไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนกับเขาขาดอะไรบางอย่างไป แต่มันก็ไม่ใช่ความรักนะ มันสื่อถึงผลประโยชน์ที่คุณเคยให้กับเขาอะ ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ย The Sun อะมองว่ามันไพ่สื่อถึงให้คุณชัดเจน ถ้าคุณต้องการที่จะไปให้ชัดเจนนะคะชัดเจนในตัวเองนะคะแล้วก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว นะคะชัดเจนในความรู้สึกของตัวคุณเองถ้าต้องการที่จะตัดจบกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ให้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเพราะยังไงก็เชื่อว่าการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของคุณนะคะ ที่คุณอยากที่จะเป็นอิสระในตรงเนี้ยนะคะอนาคตข้างหน้ามองว่า ชีวิตคุณจะมีความสุขนะคุณจะรู้สึกว่า พอคุณเป็นอิสระแล้วอ่ะคุณจะได้ทำอะไรหลากหลาย ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนในช่วงระหว่างที่อยู่ ในความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนั้น นะคะมา ต่อ นี่นะคะ10ถ้วยขึ้นมาคุณจะหาความสุขได้จากตัวคุณเองแหละโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเขาหรือเธอคนนั้น นะคะสุดท้าย The Temperance นะคะ The Temperance เป็นพลังงานที่สื่อถึง การเปลี่ยนแปลงการ movement นะคะไพ่ สุดท้ายนะคะ ก็สื่อมันเหมือนกับว่าให้เรา move มันต้องมีการ move ไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้น ข้อความไพ่ที่ขึ้นมานะคะในวันนี้ มันเหมือนกับ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์ที่แบบในความสัมพันธ์เนาะ อยู่กับเขาคนนี้นะคะเป็นระยะเวลา17ปีแหละ มันเหมือนกับตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันมานะคะ เข้าปีที่ 9 คุณก็เริ่มสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหามาเรื่อยๆนะคะเขาอาจจะมีแบบไปเที่ยว หรืออาจจะมีเรื่องของการนอกใจ แต่การเขาไปแล้วเขากลับมาคุณก็ให้อภัยเขานะ แต่การให้อภัยของคุณอ่ะ มันกลับทำให้คุณไม่เคยไว้ใจเขาคนนี้อีกเลย คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขอ่ะ ทั้งๆที่คุณเองก็พยายามปลอบใจความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะว่า ความรัก ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะต้องกลับมาเหมือนเดิม มันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่มันเกิดจากคำพูดของคุณที่คุณพูดปลอบใจตัวเองไง จนมาถึงณวันหนึ่งมองว่ามันเป็นพลังงานที่คุณยอมรับความรู้สึกของคุณจริงๆ เหมือนคุณชั่งใจแหละ คิดนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอ่ะ มีทุกข์หรือมีสุขมากกว่ากัน ซึ่งสิ่งที่คุณได้รับก็คือ ความทุกข์ เพราะอะไรถึงมองว่าเป็นความทุกข์ เพราะว่าพลังงาน The Star ที่คุณมองหาความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง และพลังงานของ The Chariot ในความมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้า นั่นสื่อถึงว่าคุณยอมรับแล้วว่าชีวิต ของคุณ ในความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนั้นคุณมีทุกข์มากกว่าสุข คุณถึงต้องการที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาคนนั้นนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอีโก้นะ ถ้าดูแล้ว ในความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดกี่ครั้ง คุณแทบจะไม่ได้ยินคำว่าขอโทษจากเขาเลยก็เป็นได้ นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นในความสัมพันธ์ที่ เขาก็ไปมีคนอื่น แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณสักทีหนึ่ง ยังวนกลับมาหาคุณ แล้วคุณก็ให้อภัย แต่ในตอนนี้ในขณะที่คุณจริงจังที่จะไปจริงๆ เขาก็ช็อกเหมือนกันนะ เขาก็ตกใจ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณ เขาพยายามที่จะง้อ หาจังหวะง้อทุกช่องทางแหละ เพราะรู้สึกว่าคุณก็มีประโยชน์กับเขาอยู่ประมาณนั้น ซึ่งมองแล้วมันไม่ใช่ความรัก ในสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณก็คือให้คุณชัดเจนในการตัดสินใจ ตัดสินใจอย่างหนักแน่น ถ้าคุณคิดจะไป เพราะเชื่อว่าอนาคตของคุณนะคะ คุณจะสามารถหาความสุขได้ทำสิ่งต่างๆ ที่คุณอยากจะทำ ในชีวิตโสด ในชีวิตที่คุณเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ จากเขาหรือเธอคนนี้ เชื่อสิว่าคุณจะมีความสุข เนี่ย10ถ้วยก็ขึ้นมา คุณสามารถหาความสุข ได้ด้วยตัวคุณเอง หลังจากที่คุณเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มูฟ ไปข้างหน้านะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ